สวัสดีท่านผู้ชมครับที่กำลังติดตามชมทางช่องขามนครครับ
ยกขึ้นก่อน
ครับวันนี้มาเบิ่งเพิ่นย่างหมูครับ
เรากับเฮาออก
นี่เป็นโตครับตัวนี้สี่สิบห้ากิโลครับ
เปล่าไร
นี่เป็นท่าครับ
พี่น้องทางไต้หวันมึงได้ไหม
ทางสวีเดนโอ้ <laughs> ทางไต้หวัน พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่
อยู่ไต้หวันของไต้ตะหนู
สูตร ต้องเป็น ก้านกล้วยเท่านั้นครับ เพราะว่ามันสิติดดีเพิ่นว่า
เพราะว่า
กล้วยด่างเขาดีว่ามันราคาแพง
คนมันล้วนใส่หมู
ก่อนรับชมอย่าลืมติดตามนะครับ
เป็นพลาสติก
นี่ครับ
อีเพิ่นท่าลงไปบ่มีพี่น้องครับมีแต่ชูรสกับล้วนเลยครับใส่เข้าไปครับนัวตุ้ยเลยเข้าไป
หอมหอม
อ่าแซ่บไปใส่หลายแซ่บหลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยเออโอ้โห
แซ่บขากระใส่มาเขา
โอ้โหหอนกันเลย
อันนี้ถ้ายังครับน้ำมันเบนซินป่ะครับเนี่ย <laughs> เป็นสูตรครับเป็นสูตร สั่งไหนครับอยู่สตึกครับพิกัดสตึกนะครับสตึกกันป่ะครับนี่
ตึกตึกครับ
อืม
มันแกส่งเข้าประกวด
มันแกต้องเข้าประกวดนะครับ
หมูหันมาจากอันอำเภอกระสัง
ราคากันเองครับ
อืม
กัน ผู้ใดเป็นคนสั่งผู้ใดสั่ง
ราคาจังไดครับนี่ขายจังไดครับราคา
ถ้าตัวนี้ถ้าปกติก็ห้า
ห้าพัน
ปกติก็ห้าพันนะครับหมูตัวละ
มามาบ่อยลดเหลือสี่พัน
อ่าหรือสี่พันนะครับหมูไซส์
อันนี้ช่วยงานพอ
ลงช่องบ่ช่องบ่
แมนช่องช่อง
อันนี้ช่วยงานพอ
ครับ ใส่สี่สิบห้ากิโลครับ
หมูผูหมูแม่นี่
นี่ครับ ติดต่อได้ครับทางฟาร์มใดครับนี่
อันนี้ฟาร์มพรประเสริฐครับ
ฟาร์มพรประเสริฐ
แยกละกา
สตึก แยกละกากระสังอ๋อ
อำเภอกระสัง
อำเภอกระสังครับแยกละกาครับติดต่อได้ครับ
หมูหันอาจารย์เบิร์ดบอกเลย
อ่าหมูหันอาจารย์เบิร์ดครับ
เอาลวดดึงเข้าไป
แยกละกากระสังครับหมูหันครับ
อ๋อมันดีดตัวนะ
มันดีด เฝ้าหลายมัดบ่ดี
แข็งก่อนนะ ลวด
หมูหันอาจารย์เบิร์ดครับประเสริฐฟาร์มครับ
มัดกัน
ติดต่อได้ครับผู้ใดมีการมีงานครับติดต่อได้เลยครับราคามิตรภาพ นะครับกรอบนอกนุ่มใน อร่อยถูกใจแน่นอนครับ
เนี่ย
แล้วแก้ว
จะเข้ามาในห้องนะ
ฮะ ถามมันเบิ่งตีแล้วมันหันทางไหนหมูนั่น
หมูหันหันไปทางสามตำ
โอ้
เยี่ยต่อแก้วเยี่ยต่อแก้ว
พื้นที่เสี่ยงนะครับฝากติดตามนะกันแล้วกันครับ
สามเดือน
ฝากร้านน้ำพี่น้องเด้อ นะครับ พี่น้องพิกัดบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ
ลงสาม
อีสานตอนล่าง
ลงสามตำสองร้อยให้โล
อำเภอกระสังอำเภอกระสัง
หมูหันอำเภอกระสังครับพิกัดแยกละกาจังหวัดบุรีรัมย์
รับทุกงานครับที่เป็นงานการกุศล
ทำถูกงานครับ
เอาตัวบ้านเลย
อ่า
งานหาการการกุศลบ่เอานะครับลง
จิบขึ้นหน่อย
ครับผม
ต้องลงทุนครับ
ราคามิตรภาพครับ
เป็นงานกระสุนการกุศลดิ
ติดต่อได้ครับ
กุศลบ่เอาครับงานกระชาติงานกุศลบ่รับ
หมูหันจานเบิร์ดครับประเสริฐฟาร์มครับ
อันนี้หันแบบเร่งด่วนครับ
เดี๋ยวตัวใหม่วะ
อ่า นะ
มันจะมีแบบเร่งด่วนกับแบบชิวๆเลยครับ
งานใหม่ไหมงานใหม่
เอาพอดีไปเบิ่งพอดี
นี่ครับ
ติดไม่เป็นเป็นลองเพลงไปเบิ่ง
อันนี้หมูหันคือหมูหมุน
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นมิกเองเอาไปเจอเศร้ามิกดิจิตอล
โอ้ น่ากินครับน่ากิน
ได้ ได้ชั่วโมงเลยเนี่ยถึงถึงครึ่งชั่วโมงยังครึ่งชั่วโมง ไม่ถึงหรอกลงเมื่อกี้เอง
จะลง
อุ้ยเปลี่ยนสีเลย
โลก
เดี๋ยวพ่อยี่หา
เออครับไป
อืม
สี
เรื่อยๆนะครับวัดอันนี้ดอก
นะ
บ่เปลี่ยนอะไรเพิ่นท่าน้ำมันเบนซินมาหั่น
ผู้ใดบ่กินก็กลับก่อนแล้ว
ก็มันเป็นยางไปเอาเก้าอี้มาหันไปพ่อ
ห้องใส่อ้าวไม่แล้ว
ประมาณ สิบไม่ถึงสิบ
นี่ครับ เตาก็ต้องสืบครับสันไทยครับ
ได้รอปลาเบียร์เรา
นี่
นี่
แต่ท้ายท้ายรูปไปได้ไหม
แก้วจำกัดเลยโอ้
เบิ่งสู่วิธีประเทศคือเขาทาจะเป็น
ร้านตั้งเย็นแล้วมาก
เอาผมมาโลด
หืม
อย่าไปเฮ็ดเองเลยมันเมื่อย ง่ายดี
แม่นสิได้เงินที่ผู้อื่นติติเออที่ได้เจ้าของจะได้ผู้เบิ่งมันม่วนเนาะ
แมน คันเฮ็ดเป็นสู่คนสิได้ขายติเนาะ
จ้าจ้าจ้าขอโทษ
โอ้ย
เฮ็ดมันเหมือนยาก
แต่ว่าสิถามสูตรเพิ่นอยู่ก็
ไปได้
เอ้ยยันเฮ็ด
ไปได้บ่ได้ไป
ยันว่าอีกล่ะ
กินโคดาไปไหนยาเตรียม
บ่คันคันเฮ็ดเองมันสิแพงกว่านี้นะ
<laughs> แม่นแม่นครับคันเฮ็ดเองแพงกว่านี้อีหลี
เรียกว่าครับเจ้า
<laughs> ค่าน้ำมันหลาย
อยากได้
โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับตามช่องขามนครนะครับขามนคร Channel
คนออกมาเรื่อยๆเนี่ย
นะครับ วันนี้มาคลิปหมูหันนะครับ ทีมงานครูเบิร์ตครับกระสัง
ส่งก็ดีส่ง ไป ไปซะนี่
นะครับพี่น้อง อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ส่งได้ทุกอย่างไอ้ไปซะนี่ครับก็ดียกเว้นส่งท่องกับส่งไอ้พวกกัน